เพื่อน วันนี้ป้าเดียก็จะพาเพื่อนๆมาทำซุปผักนะคะ ซุปผักค่ะ วันนี้อันนี้เป็นแครอทนะคะ เราไปนึ่งค่ะ ไปนึ่งให้สุกก่อนเลย แล้วเราจะมาเตรียมตัวปั่นนะคะ วันนี้เราทำซุปผัก3อย่างค่ะ ก็จะมีบีรูท มีแครอท แล้วก็มีฟักทองค่ะเพื่อนๆ ฟักทองป้าเดียก็ใช้เป็นฟักทอง ที่มันลูกยาวๆอ่ะ เนี่ยเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแครอทเนาะ เราปั่นแครอทก่อนก็แล้วกันค่ะ ก็ปั่นง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดาของเราเนี่ยแหละค่ะ ปั่น นี่เลยค่ะ ปั่นแล้วเห็นไหม ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าเป็นแครอทเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใส่ข้าวกล้องเข้าไปด้วยนะ เพื่อความเข้มข้น ของเนื้อซุปของเรา ซุปก็ทำง่ายๆอ่ะ ก็มีที่เราจะเอาใส่ก็คือมีเกลือนะคะ มีเกลือดอกเกลือค่ะ ที่เราใช้ทำซุปเนาะ ก็จะมีดอกเกลือ แล้วก็มีข้าวสวย ข้าวสวยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้าวสวยธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้ข้าวกล้องก็ได้ แล้วแต่เราสะดวก อันนี้ก็จะเป็นบีรูทค่ะเพื่อนๆ บีรูทก็เหมือนกันค่ะ บีรูทเราก็จะใช้ ข้าวกล้องหรือข้าวสวยค่ะ ผสมไปด้วย เพื่อความเนื้อแน่นของเขา เพราะเขาจะมีน้ำเยอะนะคะ น้ำเขามันจะเยอะ ความข้นของเขาไม่ค่อยมี มันจะเป็นน้ำ ก็เลยใส่ข้าวเข้าไปให้มันหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันจะมี ไอ้ความ เข้มข้นหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ดอกเกลือเข้าไป สัก นิดหน่อย ชิมไปเรื่อยๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ ชิมไปเรื่อย แล้วเราก็ใส่เกลือไปเรื่อยก็ได้ เพื่อความไม่เค็ม เราจะได้ไม่ต้องทานซุปเค็มค่ะ ทานซุปจืดๆไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราจะทานจริงๆ เราก็จะไปใส่กับไอ้นั่นอีกอะค่ะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะคะ มิโซะ นั่นแหละ เราจะใส่ด้วย อันนี้มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆ ที่ป้าเดียเอามาให้ดูเนี่ยค่ะ มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เราปั่นทาน ก่อนมื้ออาหาร เนี่ยเขาเรียกไปปลุกจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ เขาบอกนะ ป้าเดียไปอบรมมา เนี่ยค่ะ เราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่กระป๋อง ใส่อับอย่างเงี้ยไว้ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทานได้หลายวันอยู่ ทำครั้งหนึ่งให้มันคุ้มไปเลย นี่เลย เวลาเรามาทานเราก็มาตักใส่จานเนี่ยค่ะ เราชอบอันไหนเราก็ใส่เข้าไป ป้าเดียชอบทั้ง3อย่าง ป้าเดียก็ใส่3อย่าง อย่างละ2ช้อน 3ช้อนบ้าง แล้วก็ทานกับถั่วลูกไก่ แล้วก็สาหร่ายค่ะ สาหร่ายวากาเมะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มิโซะราดไป อันนี้จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะเพื่อนๆเนาะ มันอาจจะไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็กินไปอะค่ะ กินเพื่อสุขภาพของเราเอง อันนี้ป้าเดียก็เพิ่งเริ่มทานนะคะ ไม่ได้ทานบ่อยอะไร เพิ่งเริ่มทาน เพราะว่าเริ่มดูแลตัวเองแค่นั้นเองค่ะ เราไปอบรมมาเนาะ เราอบรมมาเราก็เลยทานแค่นี้ก็พอค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปป้าเดีย